หนึ่งปั๊บเอาเลย ครับวันนี้วีระไลฟ์สไตล์กับสิพามาเฮ็ดอาหารนะครับ เป็น ทอดหมูสามชั้นใส่น้ำปลานะครับเรียกว่าทอดหมูสามชั้นน้ำปลานะครับ เป็นหมูสามชั้นที่หมักเรียบร้อยแล้วนะครับวีระไลฟ์สไตล์ก็หมักใส่น้ำปลาใส่เกลือใส่น้ำตาล ใส่พริกไทย ใส่เครื่องเคียงหมดทุกอย่างเลยครับพี่น้อง มื้อนี้พร้อมที่จะ ทอดหมูน้ำปลาหมูสาม ลงไปเรียบร้อย บ่ได้ใส่อันนี้เอาขนาดนี้
บ่เป็น
ครับเตรียมน้ำมันพืชเรียบร้อย ของเฮาเองเก็บบ่เป็นหยังดอก
อืม
ครับ ใส่น้ำมันให้มันน้ำมันร้อนๆจักหน่อยนะครับเราจั่งใส่หมูลงไปทีเดียวเลยนะครับผม เป็นลักษณะหมูกรอบนะครับแต่ว่าอันนี้สูตรวีระไลฟ์สไตล์คือหมูสามชั้นทอดน้ำปลาครับ สิพอดีเรียบร้อยแล้ว พร้อมนะครับบัดนี้ ไฟอ่อนๆบ่ต้องไฟแห้ง ครับเดี๋ยวมันสิไหม้ <laughs> เหลืองเอิ้นเตินพอแซ่บๆครับผม ปล่อยทิ้งไว้สักระยะหนึ่งให้มันสุกนะครับเนาะ เรามากินกับข้าวเหนียวร้อนๆเป็นอาหารของคนอีสานเรา ทอดหมูน้ำปลาหมูสามชั้นน้ำปลา โดยวีระไลฟ์สไตล์ สบายสบาย
อัน อืม
ครับพอสุกจักหน่อยเราบ่อยากให้ไหม้นะครับพอสุกจักหน่อยก็พอครับดับไฟเรียบร้อย ครับผม เหลืองหอม ครับเอาขึ้นจากไฟเอาขึ้นจากกระทะ
เทน้ำจิ้มก่อน
ครับเป็นไปได้สูตร หมูสามชั้นทอดน้ำปลาบายวีระไลฟ์สไตล์ เราออกจากกระทะแล้วเราก็สิไปซอยเฮ็ดตอนน้อยๆนะครับเฮ็ดชิ้นน้อยๆ ครับ ซอยเป็นชิ้น เพื่อที่ กินกับข้าวสวย ข้าวเหนียว แซ่บๆ ไผอยากได้คำใหญ่ก็เฮ็ดตอนใหญ่ อยากได้คำน้อยก็เฮ็ดตอนน้อย แล้วแต่ไผสิมักตรงนี้ครับ วีระไลฟ์สไตล์บ่ได้จำกัด แต่สูตรของวีระนี่ก็ใส่ ตอนพอดีพอดีมันสิได้ยำ กับข้าวเหนียวแซบๆ หรือว่าผู้ใดมักข้าวสวยข้าวเจ้า วีระไลฟ์สไตล์ก็บ่จำกัด เชิญแซ่บนำกันเนาะหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
ใส่จาน
ผมได้เรียบร้อยเราก็ใส่จานนะครับเนาะ
เอาจานขึ้นมา
จัดผักใส่จักหน้อยนะครับใส่อันนี้ดอกกระจรจักหน้อยครับสูตรวีระไลฟ์สไตล์ แล้วก็สิเฮ็ดน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับเพื่อจิ้มกับหมู สามชั้นทอดน้ำปลาครับผม